นี่เบิ่ง อืม สุดยอด สวัสดีจ้าทุกคนจ้าแม่ฝนก็มาอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะวันนี้แม่ฝนก็พามากินตำปูม้าด้วยค่ะ ผักก็มีอีหยังบ่หลาย ผักกะหล่ำแตงกวาหน่อไม้แล้วก็ผักชี มากินนำกันเลยจ้าทุกคนอย่าบอกหลายให้เสียเวลาจ้ะมาเลยจ้า วันนี้กินกับข้าวเจ้า ตำปูม้า อืม อืม มันอาจจะมีไข่เนาะ เบิ่งพี่น้อง อืมอร่อยมาก ตำเส้นบักฮุงนำ <laughs> ค่อยกินไปเรื่อยๆค่อย เบิ่งเนื้อมัน มันบ่มีไข่เนาะมันบ่แม่นปูไข่ เป็นปูม้า อืมอร่อย เบิ่งน้ำมัน อื้อหือ อืม อืม มีโหระพานำ อืมปูม้า มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน แซ่บ ขามันใหญ่โพด กินแต่เนื้อมัน อร่อยมากอ่ะทุกคน อืม ทั้งเผ็ดทั้งแสบทั้งนัว อื้อหือดูดขามันเลยพี่น้อง อื้อหือ เนื้อมันอยู่ตรงนี้ น้ำมัน อืม สดน้ำมันพี่น้อง นี่ขามัน กินอยู่ในร้านเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ เบิ่งเนื้อมันใสเด้ใสปิ้งเนื้อหลายๆมาพี่น้อง คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง อืม อืม สุดยอด แมงวันหลาย กุ้งกินตำเกือบ รีบกินรีบจบ แมงวันมันหลายโพด อืม สุดยอด โอ้เผ็ด กินน้ำ สุดยอด ความเผ็ด อิ่มเนาะพี่น้อง ตำปูมา ก็อร่อยนะเออ อืมแขวแตกเบิด อืม พี่เนื้อมันเนื้อมันอยู่ตรงขา <laughs> อร่อยอ่ะ กินท้ายสุดท้ายแล้วพี่น้อง พออิ่ม ขอยรำคาญแมลงวัน พุงกินตำหลายเหอะ เอาพี่น้อง ขานี่เป็นขาสุดท้าย ฝูงบินตำเริ่มมาหลายแล้ว โอ้โห สุดยอด ความอร่อย กินผักใบเขียวให้เบิด เขาเบิด เหลืออยู่อันนึง เอาละพี่น้องจ้าแม่ฝนก็จะพอแค่นี้ละจ้ะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะว่าแม่ฝนจะพากินอีหยังอีกใครที่เขามาเห็นคลิปแม่ฝนแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะคิดสิ่งใดก็สมหวังปรารถนาทุกทุกคนคิดได้เงินก็ได้เงินจ้ะคิดได้ทองก็ได้ทองจ้าบ๊ายบาย